สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับช่องคนหมีรีวิวอีกแล้วนะครับผมวันนี้ ผมจะมาโชว์ตัวละครใหม่นะครับพร้อมกับความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ เมื่อวันนี้ตอนประมาณช่วงห้าโมงเย็นนะครับทาง YouTube นะครับ Official ของ Epic Seven เกาหลีนะครับผมก็ได้ เปิดภาพตัวละครใหม่นะครับพร้อม skill คร่าวๆเนาะ ชื่อ มุย นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ดูพร้อมๆกับทุกคนนะครับแล้วก็รีวิวคร่าวๆว่าตัวละครน่าจะเป็นประมาณแบบไหนเนาะ ยังไงมาดูพร้อมกันเลยครับผม
Enough. It's time to behave. So, you wanted to see me?
อ่าเป็นไงครับ คือเมื่อกี้ที่เห็นจะเป็น skill ที่สามของมุยนะครับผมมุยเนี่ยจะเป็นเอ่อ warrior นะครับก็คือเป็นนักรบนะครับผมเป็นธาตุ เอ่อพืชนะครับผมหรือธาตุไม้นะครับผม
네, 안녕하세요. 저는 에픽 세븐의 뮤이 역을 맡은 성우 김하루.
อันนี้ผมข้ามไปแล้วกันนะครับ
실제로 성, 전 개인적으 로
นี่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันครับ
웃음은 없었어요. <laughs> 웃음은 추가로. <laughs>
อ่ามาดู Hero Introduction ต่อนะครับ
뮤이는 sahara 출신의 suin으로 마술, 곡예 등 다 양한 재주를 지닌 서커스단 조련사입니다.
อืม
특히 관중의 이목을 끄 는 마물 조 련에 능한데
มันก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับที่อยู่ในละครสัตว์ครับ
교감하며 이끌 어주는 친근한 방식이 아니라 위압적 으로 복종시 키는
ที่เป็นคน เทมสัตว์ป่านะก็คือเป็นคน
무정한 방식에 익숙합니다.
ทำให้สัตว์ป่าเชื่องเป็นคนเลี้ยงสัตว์อะไรประมาณนี้
자신의 조련 실 력을 과하게 믿는 경향이 있어서 마물뿐만 아니라 무엇이든 다 조련할 수 있다고 믿는 성격인데요.
หูกระต่ายนี่เป็นหูกระต่ายจริงนะครับไม่ใช่แฟชั่นนะครับผม
스스로 를 위 한 파라 다이스를 건 설해 모두 를 자신 아래로 부려먹고
เพราะว่ามุยเนี่ยเป็นเป็นเผ่า suin นะครับก็คือเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์นะครับ
자신의 공 연에 열 광하는 이 들에게 숭배받는 삶을 누리겠 다는 야망을 품고 있습니다. 뮤이는 자연속성 오
อ่า มุยเป็นห้าดาวนะครับผมแล้วก็ธาตุพืชเนาะอย่างที่ผมบอกไป Imprint เนี่ยของมุยจะเป็นการเพิ่ม เอ่อ Critical Hit Chance นะครับผมก็คือเป็นการเพิ่มอัตราการเกิด Critical นะครับ สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ Imprint เต็มเนาะ เอส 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 ส่วนถ้าเราเป็น Imprint แบบ Concentration ก็คือเอ่อให้ความสามารถเนี่ยลงแค่ตัวเองที่เดียวนะครับก็จะ เพิ่ม Dual Attack Chance นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ก็คืออัตราการโจมตีเลือกเรียกเพื่อนเนี่ยมาโจมตีด้วยนะครับจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ status คร่าวๆนะครับ speed ถือว่าอ่าโอเคนะครับผมไม่ได้ ไม่ได้แย่นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับผม พลังโจมตีก็ถือว่ายังน้อยไปนิดนึงครับผม ส่วนเลือด Defense ถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะ status อื่นก็ปกตินะครับผม
등급 전사입니다. 전사 중에서는 속도가 빠른 편인데요. 각인 해 방으로 아군의 침 해
อ่าใช่ครับแล้วก็เขาบอกไว้ว่า ในในแก๊ง Warrior ด้วยกันเนี่ยในแก๊งนักรบด้วยกันเนี่ยมุยถือว่ามี speed ที่ค่อนข้างสูงนะครับก็คือ
확률을 보조해 주거나
หนึ่งร้อยสิบห้า
각인 집 중으로 자신의 협공 확률을 높여 일 스킬을 더욱 활용할 수 있습니다.
อ่า นี่เป็น skill นะครับผม
삼 스킬 피날레는 마물들을 채찍
อันนี้ skill ที่สามนะครับ Grand Finale นะครับผม เอ่อ cooldown ห้า turn เนาะ แต่ถ้าอัพ เอ่อ บวกสามไม่น่าจะลด cooldown ไปได้อีกหนึ่ง turn นะครับผม ตัวนี้จะเป็น skill โจมตีหมู่นะครับ แล้วก็ลบ buff ของศัตรูนะครับ ไปสอง buff นะครับผม แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับ เอ่อ เพื่อนๆของเรานะครับ สาม turn ครับผม ส่วน เอ่อ การ skill Enhance ก็คือเวลาอัพเลเวล skill เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ลด cooldown เท่านั้นนะครับผม
질하여 적 전체를 공격하고 강화 효과를 두 개 해제합니다. 또한 아군 전체에게 삼 턴간 공격
แต่ว่า skill ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผม คือถือว่าเป็นตัวเปิดได้เลย เพราะว่า เอ่อ ส่วนมากเนี่ยตอนนี้ใน Arena จะมีพวกที่ว่าใส่เซต Immunity นะครับ ก็คือเซตกล้ามนะครับที่เห็น คือถ้าเป็นพวกนั้นเนี่ยเวลาเจอเนี่ยครับ เราจะใส่ใส่ debuff นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะไม่ติดเนาะ เพราะมี Immunity นะครับ แต่ว่าถ้ามีมุยเนี่ยเป็นตัวเปิดปุ๊บจะลบ buff ไปเลยสอง buff นะครับผม
력 증가를 발생시킵니다. 만약 적이 까다로운 강화 효과를 발생시킨다면 먼 저 류의 피 날레로 제거한 뒤
เห็นไหมครับ คู่ต่อสู้มี buff เต็มเลยครับพอโดน skill เข้าไปปุ๊บหายเลยสอง buff นะครับผม
공격력 증 가를 받은 아군 의 영웅으 로 큰 피해를 입힐 수 있습
Do you
ถือว่าค่อนข้างดีนะครับดีมากๆนะครับใน Arena
니다. 이 스킬 처벌은 조련한 마물을 불러 적 전체를 공
skill ที่สองนะครับ Punishment นะครับผมยังเป็น skill โจมตีหมู่นะครับผม แล้วก็มีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการทำให้ติด เอ่อ status เลือดไหลนะครับ สอง turn แล้วก็มีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ทำให้ stun หนึ่ง turn นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้าง ป่วนได้ดีเลยครับผม คือถ้าติดทั้งเลือดไหลทั้ง stun เนี่ย ถือว่าเสีย turn ไปเปล่าๆนะครับ แถมยังเลือดลดด้วยนะครับผม แล้วก็ ถ้าเราอัพ skill เนี่ย จะเพิ่มโอกาสในการติดสถานะนะครับ เอ่อ ทั้งหมดเนี่ย อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ดังนั้นเนี่ย เลือดไหลก็จะเพิ่มจาก สามสิบห้า นะครับ เป็น ห้าสิบ ใช่ไหม ใช่ เสร็จแล้วเนี่ย stun นะครับ จะเพิ่มจาก หกสิบห้า เป็น แปดสิบ นะครับผม ถือว่าโอกาสค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม
격하여 각각 최대 오십 퍼센트 확률로 두 개의 출혈을 이 턴간 발생시키고
I won't
최 대 팔십 퍼 센트 확 률로 일 턴간 기절을 발생시킵니 다.
มาดู skill กันนะครับ โอ้โห
일 스킬 채찍질은 채
ต่อไปนะครับ เอ่อ skill แรกนะครับผม Lash นะครับ เป็นการโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับผม แล้วก็มีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ติด เอ่อ debuff random นะครับ หนึ่ง turn นะครับผม random debuff จาก skill นี้จะมีทั้งทำให้ติด silence นะครับ ก็คือใบ้นะครับ แล้วก็ decrease defense ก็คือลด เอ่อ เกราะนะครับผม ก็คือเกราะแตกเนาะ decrease attack ลดพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ unhealable ก็คือไม่สามารถ heal ได้นะครับผม ไม่สามารถรักษาได้เนาะ เสร็จแล้วถ้าเราใช้ Soul Burn นะครับผมใช้ สิบ โซเนี่ย เอ่อ จะเพิ่ม อัตราการติด status นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็จะ debuff น่าจะอยู่อยู่ สอง turn นะครับผม ไม่ใช่แค่ turn เดียวนะฮะ ตอนนี้เนี่ย skill แรกเนี่ยโอกาสเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เมื่ออัพถึงเลเวลสามเนี่ยจะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ได้น้อยนะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
찍으로 적을 공격하여 최대 칠십오 퍼센트 확률로 일 턴간 무작위 약화 효과를 발생시킵니다. 이때 무작위 약화 효과는 침묵, 방어력 감소,
Quit misbehaving.
공격력 감소, 회복 불가 중 하나인데요. 소울 열 개를 사용했을 때는 효과 발생 확률이 백 퍼센트로 증가하고 무작위 약화 효과를 이 턴간 발생시킵니다.
ถือว่าเป็นตัวป่วนชั้นดีนะครับเนี่ย
뮤 이 artifact 서커스
อันนี้เป็น artifact ส่วนตัวของยุยนะครับ คือคนอื่นก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นแค่ class warrior นะครับ ก็คือ คลาสนักรบนะครับผม Circus Fantasia นะครับ คือเริ่มต้นมาที่ เลเวลหนึ่งเนี่ย จะเพิ่มอัตราการติดสถานะนะครับของตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเริ่ม turn เนี่ย แล้วก็เอฟเฟกต์ตัวนี้จะลดลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆ turn ทุกๆครั้งที่มุยเองเนี่ยโจมตีนะครับ แล้วก็ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผม แล้วถ้าอัพถึง เลเวล max เนี่ยก็คือ เลเวล สามสิบ นะครับ จะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตั้งแต่แรก แล้วก็จะลดลงไปทุกๆ turn นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าไม่ไม่ได้แย่นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะฮะ ก็คืออ่าจริงๆก็คือพูดง่ายๆว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะต่ำสุดนะฮะ
판타지아입니다. 전사 전용 artifact이며 전투 시작 시 자신의 효과 적중이 최대 오십 퍼센트 증가합니다. 해당 효과는 자신이 공격할 때마다 조금씩 감소하는데요. max 레벨 기준으로 자신이 공격할 때마다 오 퍼센트씩 감소하며 이십오 퍼센트까지 감소합니다. 뮤이는 적의 강화 효과를 제거하면서도 기절을 비롯 한 다양한 약화 효과를 적에게 발생시키는 영웅입니다.
Dare you disobey me? I won't forgive you.
자신 만의 파라다이스를 꿈꾸며 방황하는 마물조련사 뮤이는 칠월 십육일 점검 후부터 만나실
อ่าแล้วก็ในนี้นะครับเขาจะบอกว่ามุยเนี่ยจะมีมาให้ summon ตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับผมเดือน เจ็ด ก็คือเอ่อพฤหัสหน้านะครับผม
수 있습니다. 오늘도 구독과 좋아요 잊지 마세요. 고맙습니다.
อ่าครับมาดู
대사가 아닌 세븐 많이
status ของมุยกันใหม่นะครับผม
는 자신 아래로 부려먹고 경향이 있어서
อ่ามุยเนี่ยในมุมมองของผมนะครับ ถือว่าเป็นตัวป่วนชั้นดี ผมพูดหลายรอบแล้วเนาะ ก็คือว่ามี skill ที่สามารถทำให้ติดเลือดไหลนะครับ แล้วก็ stun หมู่ได้นะครับผม ซึ่ง stun เนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรืออัพเต็มสุดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าไม่ได้น้อยนะครับ ผมถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วถ้าใช้มุยเป็นตัวเปิดแต่แรกเนี่ยก็คือลบ buff นะครับผม พอลบ buff เสร็จเนี่ยอาจจะมีตัวดัน turn นะครับผมให้มุยมาอีกทีหนึ่งเพื่อใช้ skill สองนะครับให้ติด stun ทั้งทีมนะครับผม คือจริงๆสามารถเลือกได้นะครับว่า turn แรกเนี่ยจะให้ มุยใช้ skill อะไรนะครับ คือถ้าศัตรูเนี่ยมี immunity หรือมี buff ค่อนข้างเยอะเนี่ยแนะนำให้ลบ buff ไปก่อนนะครับผม หรือถ้าศัตรูไม่ได้มี buff immunity นะครับผมจะให้มุยเริ่มใช้ที่ skill สองเลยก็ได้ทำให้ติด stun นะครับ แล้วใช้ตัวอื่นโจมตีต่อนะครับผม อันนี้แล้วแต่ทีมของแต่ละคนนะครับว่าจะ เริ่มยังไงนะครับผม ส่วนเซตที่แนะนำของมุยนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยมุยค่อนข้าง เรียกว่าจะพึ่งพา effectiveness นะครับผมก็คืออัตราการติด status สถานะนะครับ debuff ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็ speed นะครับ หลักๆเนี่ยที่ผมจะแนะนำก็คือคงเป็น set hit แล้วก็ speed นะครับผมเพื่อ เอ่อเขาเรียกว่าใช้ skill ของมุยนะครับให้ได้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับผม speed ก็คือจะใช้เพิ่มความเร็วของตัวละครนะครับ แล้วก็เพิ่มเกจ เขาเรียกว่า combat readiness นะครับ จะเพิ่ม ไม่ใช่เพิ่มครับ ก็คือจะถึง turn ตัวเองเนี่ยเร็วขึ้นนะครับผม ส่วน effectiveness เนี่ยจะช่วยเสริมในส่วนของ skill ทุก skill ของมุยนะครับผม เพราะว่าตัวมุยเนี่ยจะเน้นในการ debuff ศัตรูนะครับผม สังเกตได้ว่าทุก skill เนี่ยมี debuff ทั้งหมดเลยนะฮะ ยกเว้น skill สามเนาะ skill สามก็คือลบ buff แต่ก็คือ ก็ยังต้องพึ่ง effectiveness อยู่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่า speed hit เนี่ยถือว่าค่อนข้าง จำเป็นนะครับผมสองอันนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยผมมองว่าก็แล้วแต่นะครับว่าจะ build ตัวมุยเนี่ยเป็นสายไหนนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าเป็นสายโจมตีอาจจะ ดันไม่ค่อย ขึ้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า attack เนี่ยถือว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะนะครับ ถือว่าค่อนข้างน้อยเนาะ แต่ก็แล้วแต่การ build นะครับผมถ้าของถึงก็โอเคนะครับ แต่หลักๆแนะนำให้ ต้องเร็วก่อนนะครับผม เสร็จแล้วก็ต้องเพิ่มตัว status effectiveness นะครับ หรือว่าบางคนถ้ามีตัวที่ดันเกจนะครับ อาจจะเน้นที่ effectiveness นะครับผม เพราะว่ามีตัวดันเกจให้อยู่แล้วเนาะ ก็คืออาจจะลบ buff ก่อนหรือ stun ก่อน หลังจากนั้นก็ให้ตัวอื่นที่มี speed รองลงมาเนี่ยจัดการศัตรูไปนะครับผม ยังไงตัวนี้ผมมองว่าผม มีแผนไว้ว่าจะเปิดเหมือนกันครับ แต่ว่ายังยังดูก่อนว่ามีเพชรถึงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยังเก็บไว้ก่อน เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรจาก Smile Gate อีกทีหนึ่งหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยากอยากเปิดตัวนี้ไว้เหมือนกัน ยังไงเดี๋ยวถ้าตัวละครมาถ้าผมเปิดได้เนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับผม ยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ